คุณผู้ชมคะมาสู่เบรกที่สามนะคะของรายการ Bonus Health รายการสำหรับคนรักสุขภาพทุกคนค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะฟอยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมสวนมะพร้าวและพิพิธภัณฑ์มะพร้าวมะพร้าวที่เรารู้จักกันนะคะได้แต่รับประทานแต่ไม่รู้เลยว่ามีกี่สายพันธุ์บ้างซึ่งสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แห่งนี้นะคะเขาก็มีรวบรวมสายพันธุ์มะพร้าวพร้อมทั้งให้ความรู้เอาไว้ด้วยแต่ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวตามฟอยไปเลยค่ะ พี่ยงทวีคะมาถึงจุดนี้เป็นจุดแรกเลยเห็นต้นมะพร้าวต้นนี้มีการล้อมไว้อย่างดี
ครับ
ไม่ทราบว่าคือต้นมะพร้าวอะไรคะ
ครับต้นนี้เป็นมะพร้าวสายพันธุ์ แปดสิบสี่ขีดหนึ่ง
แปดสิบสี่
ชุมพรแปดสิบสี่ขีดหนึ่ง นะครับ
อืม
เป็นสายพันธุ์ที่ทางกรมวิชาการได้พัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ขึ้นมา เป็นมะพร้าวกะทินะครับ
ค่ะ มะพร้าวกะทิ
เป็นมะพร้าวกะทินะครับต้นที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นมะพร้าวต้นมะพร้าวที่สมเด็จพระเทพได้ทรงปลูกนะครับ
ค่ะ อืมเป็นต้นมะพร้าวทรงปลูกนะคะแล้วก็มะพร้าวกะทิหรือว่ามะพร้าวทรงปลูกต้นนี้มีความแตกต่างจากต้นอื่นยังไงบ้างคะ
ครับ เขาจะมีลักษณะพิเศษของเขาครับคือพันธุ์ตรงนี้นะครับก็คือทั้งทลายนะฮะ
อืม
ทั้งทลายเนี่ยนะครับเขาจะมีผลเป็นกะทิทั้งหมดเลย
หมดเลย
ใช่ครับ
ทั้งทลายเลยนะคะ
ทั้งทลายเลยครับ
อ๋อพี่ยงทวีคะแล้วส่วนบริเวณที่เรายืนอยู่บริเวณที่ต้นมะพร้าวทรงปลูกอยู่ ตรงนี้เรียกว่าโซนอะไรคะ
เป็นนี้เป็นโซนปาล์มและมะพร้าว
ปาล์มและมะพร้าวนะคะสามารถมาศึกษาพันธุ์ปาล์มแล้วก็พันธุ์มะพร้าวได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่ยงทวีช่วยนำชมต้นมะพร้าวที่น่าสนใจหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพี่ยงทวีก็พาเรามาเดินชมสวนมะพร้าวนะคะพี่ยงทวีคะตรงสวนมะพร้าวจุดนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ของเราก็จะรวบรวมสายพันธุ์มะพร้าวนะครับที่ตอนนี้ในบ้านเราเนี่ย แทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ
แทบจะสูญพันธุ์เป็นพันธุ์มะพร้าวหายาก
ครับ ครับ
ค่ะมีพันธุ์ไหนบ้างคะที่น่าน่าสนใจหรือว่าต้องมาชมกันเลย
ที่น่าสนใจ ที่น่าสนใจเลยก็คือมะพร้าวร้อยยอด
มะพร้าวร้อยยอดเป็นยังไงคะ
นะครับ ใช่ครับ ก็คือในต้นหนึ่งของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีมากกว่า เป็นสิบสิบยอดเลยเลยเรียกว่าเป็นมะพร้าวร้อยยอดนะครับ
อ๋อเรียกว่าเป็นมะพร้าวร้อยยอดนะคะ
ครับผม ครับผม
นอกจากนั้นยังมีพันธุ์อื่นๆอีกไหมคะ
ก็จะมีมะพร้าวพวงทอง
มะพร้าวพวงทอง
นะครับ พวงทองครับ
พวงเป็นสีทองหรือว่ายังไงคะพี่ยงทวี
พวงทองเนี่ยก็คือผลเขาเนี่ยจะออกสีทองเลย
อ๋อค่ะ
นะครับออกสีทองสวยงามเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยนะครับ รสชาติทั้งน้ำทั้งเนื้อเขานี่ อร่อยหอมหวานครับ
หอมหวานอืมแล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งที่ฟอยแอบชำเลืองเห็นเมื่อกี้คือมะพร้าวไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะทำไมถึงชื่อว่ามะพร้าวไฟคะ
อ่ามะพร้าวไฟก็จะเป็นชนิดหนึ่งของเขานะครับก็อยู่ใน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 วงของมะพร้าวนี่แหละเพราะเขาก็ก็เป็นลักษณะเด่นของเขาคือเป็นมะพร้าวที่เป็นที่เอาเรามา อ่าทำกะทิแกงได้ใช่ครับก็คือเป็นมะพร้าวที่มีประโยชน์หลายๆด้านนะครับแต่ว่าเป็น
ทำกะทิแกงได้อืม อืม
สายพันธุ์ชนิดหนึ่งของเขาคือมะพร้าวจะมีหลายชนิดมากเลยนะครับ
ค่ะตอนแรกเนี่ยทราบอย่างเดียวค่ะมะพร้าวน้ำหอม
ครับผม
<laughs> ทานอยู่ประจำแต่ว่าไม่ทราบเลยว่ามีเยอะขนาดนี้
ใช่ ครับของเรารวบรวมไว้สามสิบกว่าสายสายพันธุ์เลย
ค่ะ สามสิบกว่าสายพันธุ์ด้วยกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดินชมหน่อยนะคะโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็เป็นสวนมะพร้าวนะคะ สังเกตว่าทำไมลักษณะของต้นเขาเนี่ยจะป้อมๆคะปกติเนี่ยในจินตนาการฟอยที่ฟอยเคยเห็น คือมะพร้าวเนี่ยจะสูงชะลูดมากๆค่ะทำไมที่นี่สายพันธุ์หรือว่าเป็นมะพร้าวพันธุ์แบบพิเศษหรือเปล่าคะทำไมมันเหมือนหัวเผือกหัวมันเลย
ครับ จริงๆก็ ครับจริงๆก็เป็นต้นที่สูงชะลูดแหละครับเพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือสายพันธุ์ไทยของเรา
ค่ะ
นะครับเพียงว่าปลูกที่ที่สวนเราเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังเจริญพันธุ์ยังไม่เต็มที่เจริญวัยไม่เต็มที่ครับ
อ๋อ ยังไม่เต็มที่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะสูงกว่านี้อีก
สูงกว่านี้อีกครับสูงกว่านี้อีก
ค่ะ สังเกตเห็นต้นนู้นที่แบบเป็นสองแฉกออกมานี่คือมะพร้าวพันธุ์อะไรคะ
อ่านั้นเป็นมะพร้าวอ่า อ่าเนื้อนิ่ม
มะพร้าวเนื้อนิ่ม
ครับ ครับครับ
ค่ะเพราะอะไรคะมีลักษณะเด่นยังไงของลูกเขา
ครับ ครับเปลือกนิ่มนะก็ก็คือเปลือกของเขาเนี่ยจะนิ่มกว่ากว่ามะพร้าวทั่วๆไปมะพร้าวทั่วไปจะจะมีความเหนียวนะของเขาเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านุ่มนวลกว่านะครับแล้วก็การที่เราจะปอกให้ถึงกะโหลกของมะพร้าวเขาเนี่ยง่ายกว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ง่ายกว่า
ก็เลยชาวบ้านก็เลยอ่าเรียกว่าเป็นมะพร้าวเปลือกนิ่ม
มะพร้าวเปลือกนิ่มนะคะคุณผู้ชมมาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ทราบว่าต้นไหนพันธุ์อะไรเพราะว่าเขามีป้ายค่ะติดไว้ทุกต้นเลยสามารถมาดูหาความรู้กันได้นะคะรวมถึงปกติเนี่ยไม่ค่อยเห็นสวนสาธารณะที่มีต้นมะพร้าวปลูกเยอะขนาดนี้ปกติก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับซะส่วนใหญ่แต่ที่นี่ก็รวบรวมไว้กี่สายพันธุ์นะคะ
ครับ ครับ ของเราเนี่ยสามสิบสี่สายพันธุ์
สามสิบสี่ สายพันธุ์โอ้โหต้องมาดูแล้วค่ะนี่ก็เป็นความน่าสนใจในจุดแรกนะคะแต่ว่ายังมีจุดอื่นๆในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แห่งนี้ให้เราไปชมความสวยงามกันอีกเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ พี่ยงทวีคะนอกจากเราจะได้เห็นต้นมะพร้าวต้นจริงๆแล้ว
ครับ
นี่ทางนี้เรามีนิทรรศการด้วย ค่ะซึ่งเป็นนิทรรศการแสดงพันธุ์มะพร้าวต่างๆนะคะข้างในมีจุดเด่นหรือว่าลักษณะสำคัญอะไรบ้างคะที่ให้คุณผู้ชมได้มาเรียนรู้กัน
ครับ ครับสำหรับนิทรรศการด้านในเนี่ยเราจะแสดงในเรื่องของรูปทรงของผล
อืม
ของพันธุ์มะพร้าวชนิดต่างๆนะครับรวมถึงเนื้อด้านในของของมะพร้าวชนิดต่างๆด้วย
ค่ะ ซึ่งแตกต่างกันใช่ไหมคะ
ครับ ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับ
เดี๋ยวฟอยขออนุญาตเข้าไปชมหน่อยได้ไหมคะปกติทานอย่างเดียวเดี๋ยววันนี้ขอดูหน่อยว่าที่เราทานนี่เป็นมะพร้าวอะไร
ฮะเชิญครับ ใช่ครับ
พี่ยงทวีคะภายในนิทรรศการของเราแบ่งออกเป็นกี่ส่วนด้วยกันคะ
ของเราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็คือส่วนแรกก็คือการ
ค่ะ
แสดงในเรื่องของการปลูกมะพร้าวกับผสมผสานกับ
อ๋อ
พืชเศรษฐกิจชนิดต่างๆนะครับพวกไม้ผลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
ทุเรียนมังคุดลองกองนะฮะก็สามารถที่จะผสมผสานปลูกในพื้นที่เดียวกันได้นะครับส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการแสดงในเรื่องของรูปทรงของ
ค่ะ
ผลมะพร้าวนะครับ
มะพร้าวชนิดต่างๆค่ะ
นะครับส่วนที่สามก็จะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ ที่ได้จากมะพร้าวนะครับไม่ว่าจากใบจากเยื่อใบของแล้วก็ผล
อ๋อ น้ำ กะลาด้วยค่ะ
ต่างๆแล้วก็น้ำของมะพร้าวนะครับที่เรามาทำเป็นผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว
อืมแต่ว่าเมื่อกี้ฟอยพูดถึงมะพร้าวไฟที่เราชมต้นกันด้านนอกแล้วไม่ทราบว่ามีผลมะพร้าวไฟในนี้ไหมเอ่ย
ครับ ครับ ฮะมีฮะมะพร้าวไฟก็มีจัดแสดงไว้อยู่
อ๋อนี่ไงนี่ค่ะคุณผู้ชม
นะครับ ครับ
มะพร้าวไฟ รูปทรงเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับรูปทรงเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปอย่างมะพร้าวปากจกนะฮะอย่างรูปทรงสันฐานของ
ค่ะ อ๋ออันนี้รูปทรงแปลกเลยค่ะ
ของเขาเนี่ยฮะก็จะเป็นเหมือนปากปากจกของพวกอันนั้นเลยนะครับของสัตว์อะไรเงี้ยฮะ
แล้วมีโชว์พันธุ์มะพร้าวจากต่างประเทศไหมคะ
มีฮะของเราก็มีโชว์พันธุ์มะพร้าวจากต่างประเทศ สองสาม ชนิดนะครับ
ค่ะอ๋อนี่นี่เรนเนลต้นสูง
ครับ นะ ครับก็จะเป็น
รู้สึกพันธุ์ต่างประเทศนี่จะจัมโบ้กว่าบ้านเรา
ห้าจัมโบ้
นี่นะคะอันนี้ West African ต้นสูง อันนี้ดูท่าทางเปลือกหนามากแต่ว่าน้ำกับเนื้อนิดเดียวเท่านั้น
นิดเดียวนิดเดียวฮะกะโหลกเขามีนิดเดียวครับครับผมอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ของมาลายูฮะ
กะโหลกมีนิดเดียวนะคะ อามาลายูนี่จะใหญ่หน่อย
ทางใต้ฮะทางใต้ครับ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะเราก็จะได้เห็นมะพร้าวพันธุ์แปลกๆด้วยบางอย่างบางทีเนี่ยฟอยทานฟอยฟอยไม่ทราบเลยค่ะว่าเป็นมะพร้าวชนิดไหนอย่างที่เราทานปกติมะพร้าวเผาหรือว่านำมา ทำอาหารนี่เป็นมะพร้าวชนิดไหนคะ
ครับก็เป็นอ่าอย่างที่อย่างพันธุ์ต้นสูงเงี้ยฮะก็อย่าง
พันธุ์
ที่เราทำเป็นพวกอ่าผสมกับพวกเครื่องแกงนะฮะอย่าง
อ๋อพันธุ์นี้เหรอคะพันธุ์ต้นสูง
ใช่ครับพวก ไทยไทยต้นสูงพวกทับสแกเงี้ยกะโหลกใหญ่เงี้ยฮะครับ
ทับสแกกะโหลกใหญ่
อันนี้พวกนี้จะมีกะทิที่ เรามาทำเครื่องแกงที่มีรสชาติที่อร่อยครับ
อืม ค่ะเห็นชัดๆเลยนะคะว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยแตกต่างกันจริงๆตามชื่อที่เขาเรียกนะคะ
ครับ
โอ้โห ได้เห็นภาพกันชัดเจนนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเราได้เรียนทางนิทรรศการที่มีชีวิตและนิทรรศการการเรียนรู้ที่ให้ภาพหรือว่าให้เราได้มองเห็นภาพได้มากยิ่งขึ้นนะคะที่นี่ไม่ใช่แค่สวนสาธารณะนะคะแต่ว่าก็มีกลุ่มพันไม้ต่างๆให้เราได้ทราบข้อมูลกันด้วยบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ทราบข้อมูลลึกๆหรือว่ารายละเอียดแต่ว่าที่นี่เขาก็มีจัดแสดงเอาไว้ให้
ครับ
โอ้โหใครที่อยากมีความรู้นะคะมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยแล้วก็เหมือนฟอยค่ะสงสัยไปหมดว่าทำไมรูปร่างมันแปลกขนาดนี้ก็ต้องมาหาคำตอบกันในห้องนี้เลยค่ะนิทรรศการแห่งการเรียนรู้มะพร้าวนั่นเองนะคะยังมีจุดอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะที่สวนสาธารณะแห่งนี้
มีมี มีอีกมากมายนะครับผม
มากมายเลยล่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตามไปเลยค่ะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้นะคะที่ได้รับเกี่ยวกับมะพร้าวปกติทานอย่างเดียวใช่ไหมล่ะแต่ว่าที่นี่เขารวบรวมให้เราได้ทราบกันนะคะทั้งมะพร้าวไทยทั้งมะพร้าวต่างประเทศลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่นะคะนี่ก็คือความสนุกสนานนะคะความสวยงามและความรู้ที่เราได้จากสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในเบรกนี้แต่สำหรับเบรกหน้าค่ะในสวนแห่งนี้มีอะไรสวยๆกันบ้างนะคะเดี๋ยวฟอยจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์กันต่อตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ นอกจากสวนปาล์มสวยๆแล้วนะคะมีปาล์มพันธุ์ไหนแปลกๆไหมคะที่คุณผู้ชมมาแล้วต้องมาชมเลยทำไมโซนนี้รวมไม้แปลกๆไว้เยอะคะชื่อโซนอะไรคะ
ฮะโซนนี้เรารวบรวมเป็นพันไม้แปลกๆไว้ครับ
อ๋อ ไม่น่านะถึงแบบมี
พวกใบด่างพวกลำต้นด่าง
อ
อย่างเงี้ยฮะก้านืด่างก็เราก็รวบรวมไว้
ม
เฮลท์ตี้แบงค็อก
นายพานุรักษ์กลั่นนุรักษ์ผู้อำนวยการเขตหนองแขมมอบหมายนางสาวปัญชพัฒน์หลักดีหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลพร้อมอาสาสมัครส่งเสริมสิทธิเขตหนองแขมศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบแปด ร่วมกับปศุสัตว์อำเภอหนองแขมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทำหมันให้แก่สุนัขและแมวให้แก่สัตว์เลี้ยงบริเวณชุมชนตลาดหนองแขม
กรุงเทพมหานครแห่งความสุข